อืม โอ้ยอย่างนี้แหละ เงินไหลนอง
แล่นรถมาหอดนะครับก็เริ่มเลย
โอ้ยนอ ละทาน
เทพีครับผมสวัสดีครับ
ปู่ย่าเอ๋ย ปู่เอ๋ยคันได้ยินเสียงวอนเว้าวอนหาเจ้าด้วยเสียงเพลง ได้บรรเลงเป็นบทกลอนเขียนเป็นกลอนว่าวอนเจ้า
ให้ดูที่มือนะครับเดี๋ยวผมจะ
ขอบูชาไว้ยาเจ้า
ขอบคุณครับคุณบุษบาเนาะ
ให้ดูที่มือนะ
ขอ
ยังไง
ครับ
บูชาไว้ปู่
ก็ช่วยแชร์ให้
เดี๋ยวผมจะให้
เจ้า
แอดด้วยเด้อ
เอฟซีดู
ด้วย
นะครับ
ที่มือ
จิตใจอัน
แฟน
นะครับ
สัตย์ซื่อ
นิกาเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ยอด
ด้วยมีใจหนอนับถือ
ยอดวิวแอด
แชร์กันไป
ไม่รู้เป็นยังไง
บารมีแห่งนาค
นะครับแชร์กันไป
หลุดไป
เจ้า
เด้อขอคนละ
เฉยๆเนาะ
ขอองค์
แชร์
นะครับ
เจ้าจงซอยโย
นะครับ
คุณประดุงศักดิ์เนาะ
แม่ขอ
เอส ยันมันอ่านว่าอะไรเนี่ยผมจะถามท่านหลายรอบแล้วเนี่ย เอส เค เอส ชื่อท่านว่าอะไรเนาะ
ขอพรปู่ย่าทางนี้ขอบุญเทพไทยแห่งนี้จงช่วยชี้แนวทางสวัย
รัตนาจำปาสีครับผม
เทพเมืองบาดาลปาฏิหาริย์สมดังตาตึงใจ
คุณบุษบาอากาศร้อนมาก ครับผมครับเริ่มจะร้อนแล้วครับ
วันนี้ลูกมากราบไหว้
กลัวแต่โทรศัพท์นะครับไม่รอดนะครับ
ปู่ย่าอยู่ใส ให้มาช่
เอ่อคุณชาวบ้านครับ คุณลี่ครับ
วย
ขอขอบคุณครับผมแชร์ให้แล้วว่าท่าน แน่เนาะ
ให้ดูที่มือนะครับ เอฟ ซี ดูที่มือเด้อ
โอ้
คุณพรสวัสดีครับผม
ยนอ ละว่า ปู่ย่าเอ๋ย ปู่เอ๋ยสิบนิ้วยอดอกวอนวางให้ลูกตัวละสงสารให้รู้ตนลูกหลานแย่ด้วยความจนแท้แท้ ด้วยความจนแท้แท้ชีวิตแย่จังได้วอน ปู่เอ๋ย
อ่าดูมือครับ ดูมือครับ ดูมือครับ
ให้พรเลยปู่ย่านาคี
ดูมือนะครับ ดูมือเด้อ
รู้ตัวลูกหลานคนนี้ว่าสิ่งดีๆนำทางสวัย ปู่ย่าช่วยดลให้ทุกคนสมหวังดังไม้
ดูมือนะครับเอฟซี ดูมือเด้อ
ลูกขอลำถวายให้จากดวงใจ ลูกเจ้า
ดูมือนะครับ
โอ้ยนอ ละลา ปู่ย่าเอ้
อ่าดูมือนะครับเอฟซีดูที่มือนะครับ
ยสิบนิ้วยอดอกอ้อนวาน
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับตัวเลขเป็นเลขอะไรเดี๋ยว
ให้ลูกตนสงสาร ให้ลูกตนลูกหลานแน่
ผมจะสรุปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ด้วยความจนแท้แท้ ด้วยความจนแท้แท้ชีวิตแย่ จังได้วอ เชยให้พรเลยปู่ย่านาคีรู้ตนลูกหลานคนนี้สิ่งดีๆนำทางสวัย ปู่ย่าช่วยดลให้ทุกคนสมหวังดังไม้ลูกขอรำถวายให้จากดวงใจ หลานเจ้า นาคี
ดูมือครับ เป็นหกไหมเนี่ย เป็นหกไหม หรือห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหรือหกห้า เดี๋ยวเราจะดูอีกทีหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ดูมือนะครับ ใครดูที่ไหนเห็นนะครับ
บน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 
บน
ขึ้นบนไหม
บนห้าหนึ่ง
ระวังด้วยครับระวังด้วยคน แอด
ห้าหนึ่ง
ไม่สามารถที่จะไปรับช่วย เพลงอีกเพลงอีก
ขอเพลงอีกครับ
ยังบ่พอ นะครับดูจากคุณเทพนะครับ
ยังไม่อิ่มเอาอีกครับ
หนึ่งรักเนาะ นะครับแต่เมื่อกี้
เอาให้อิ่มเลยปู มีเพื่อนมาด้วยไหม
นะครับห้าหนึ่ง
สาธุเด้อ
ห้าหนึ่งนะครับ
ดวงแก้ว
คุณผู้ชมผมว่าห้าหนึ่ง
ดาวมาเข้ามาสิ
ห้าหนึ่งแหละ ผมคิดว่าห้าหนึ่ง
เทวดาเบื้องใต้บาดาลลูกได้แต่งของไหว
น่าจะเป็นห้าหนึ่งเนาะ
หลานได้แต่งของไหวผลละไม้บายสี
เห็นเห็นชูครั้งเดียวเอง
ผมคิดว่าห้าหนึ่งนะครับ
สิ่งดีๆได้หามาเทพนาคาลูกวันเมือง
เอฟซี เดี๋ยวสรุปให้อีกครั้งหนึ่ง เอฟ ซี พิมพ์ห้าหนึ่งแล้วตามด้วยสาธุสาธุนะครับ
ขออัญเชิญปุยาธรรม
ห้าหนึ่งแล้วตามด้วยสาธุสาธุนะครับ
เสด็จสู่แดนสถาน
ใครพิมพ์ขอให้มีโชคมีลาภเด้อ
โปรดประทานความสุขความมั่งมีให้น้ำอยู่
ห้าหนึ่งแล้วตามด้วยสาธุสาธุนะครับ
บุญพลาสิได้สร้างบารมีอันยิ่งใหญ่
บวงสรวงนะครับ
ประดับให้โลกหูกุศล
ครั้งแรกเนาะ ครับเห็นแม่ครูระดา
แท้บ่เสื่อมคลาย สาธุเด้อ
ครับผมไม่ห้าหนึ่งกับห้าเจ็ดนะครับเป็นบน
ผมว่าน่าจะเป็นห้าหนึ่งนะครับ
นะครับ ลองดูว่าท่านจะยังไง
ใครจะลำถวายปู่เข้ามาครับ
ตอนนี้นางรำมาเยอะแล้วครับ แม่แม่แม่ครูเคยบอกแล้ว แล้วปู่มาเข้าฝันห้าหนึ่งเนาะเพราะว่าแอดก็ไม่ได้ตามเนาะ มาวันนี้คงจะตามมาย้ำตัวเลข ห้าหนึ่งหนึ่งหรือเปล่า ดูมือครับดูมือของแม่ครูลัดดาเด้อ เห็นไหมใครห้าเจ็ด
ยินดีต้อนรับเข้ามาเลยครับ
อ่าอ่านไม่ทัน
องค์นาคาทุกท่านครับ
ตอนนี้ จะพยายามดูที่มือของแม่ครู ลัดดาเนาะ ตามครับ อ้าวสองแล้วครับเจ็ดไหม ห้าสองหรือว่าเจ็ด
เจ็ด เจ็ดมาเจ็ดแล้วครับ ตัวนี้เจ็ดแล้วครับ
เจ็ดไหม
ถ้าเข้าคู่กัน
อ่ะดูดูจะเปลี่ยนไหมถ้าไม่เปลี่ยนเป็นห้าสองนะ
ถ้าคู่กันอย่างนี้ต้องเป็นเจ็ด
อ่าถ้าคู่กันอย่างนี้เป็นเจ็ดใช่ไหม
ถ้ามือห่างถึงถ้ามือห่างถึงจะเป็นห้าสอง
เจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ดห้าครับ
เจ็ดห้าครับท่านผู้ชมเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าเนาะ ห้าหนึ่งกับเจ็ดห้า
ฮัลโหล
ครับ
ไอพ่อพ่อแม่เอฟ
ห้าหนึ่งกับเจ็ดห้า
ซี ดูนี่ให้ดีนะ มันจะมีอยู่คนหนึ่ง คนหนึ่งที่แต่งชุดเขียว
ครับผมคุณสุดารัตน์เนาะ คอยออกทีเออนะครับ งวดนี้ไปที่ไหนก็ได้ห้าหนึ่งกับเจ็ดห้า
ครับ
ครับสีที่มือนะครับเจ็ดเจ็ดเนาะ
อ่าเดี๋ยวผมขอไปข้างหน้านะครับ
ครับผม
สองห้า
ยังเลยยังเลย เดี๋ยววันนี้คุณครูเราจะลำถวายเสียงให้กับ
หันมาทางนี้นะครับ
เทพ นาคาที่อยู่ตรงนี้
ตรงนี้คือสองห้า
นะครับคุณครูเดินทางมาจากไหนครับ สมุทรสาคร พี่น้อง เอฟ ซี ที่เดินทางมาน้อมสาธุไปพร้อมกันครับ
สองห้าเจ็ด สองห้าเจ็ดนะครับเลขสามตัวสองห้าเจ็ด
นั่งได้เลยเอาเอา
สองห้าเจ็ด
โอเค
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
ครับ
เดี๋ยวต้องรอ
ได้ตรงไหนก็ได้
ต้องรอเบิ่งเพิ่นเขียนให้เนาะ
เอาเลยครับตามสบาย
เดี๋ยวรอเขียน
แม่ครูดาดานั่งพักผ่อนก่อนครับ
เดี๋ยวเรารอดูสรุป
มันแดดได้มองนี่ ครับ ทั้งหลาย จงมารับเครื่องสักการะบูชา ที่ลูกหลานมอบถวายให้ในวันนี้ด้วยเถิด อืม โอ้ยอย่างนี้แหละ เงินไหลนอง นะครับ มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้พี่น้องที่เดินทางมาร่วม พิธีบวงสรวงในวันนี้ นะครับ จงประสบแต่โชคลาภ นะครับ ทำบุญ หนึ่งบาทให้ได้แสนบาทเด้อ นะครับ ขอเหล่านาคาทุกหมู่ทุกตระกูล ด้วยจิตบารมีของ หลาน พญาไตรภักดีศรีนรงค์จางวาง ขอจงปกปักรักษา พี่น้อง จังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษ และพี่น้องที่เดินทางมาร่วมประเพณีบวงสรวงในมื้อนี้ ให้ออยเตียนเมียนบาน อ่อนแปรอ่อนบืนเด้อ อ่อนจะแงจะเงิมกัดปากกัดไรตัวหน้าตัวเนี้ยเด้อองค์ปูองค์ยาเอ้ย
ใครเข้ามาแล้วพิมพ์สาธุสาธุแล้วก็แชร์กันไปนะครับพิมพ์สาธุสาธุแล้วก็แชร์กันไปนะครับส่วนตัวเลข
พี่น้องที่เดินทางมาเมื่อยบอ
ส่วนตัวเลขเดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไปถามแม่ครูรัตดาว่า
หิวเข่าบอพี่น้อง ครับ วันนี้ใครอยากจะเปิดโชค
ได้เลขอะไรนะครับ
ยกมือ เปิดบารมี นะครับเดี๋ยวเสร็จจากงานนี้จะเพิ่งกลับ เดี๋ยวปู่เทพจะเจิมหน้าให้ทุกคน
อ่า
ทีละอีกแล้วนะครับ
เขียนตัวใหญ่เลยครับเดี๋ยวตัวใหญ่ๆเลย
อันนี้เป็นงวดที่สี่
งวดนี้งวดที่สี่
เป็นงวดที่ห้าเนาะ
งวดที่สี่
งวดที่สี่เหรอ
ครับ
สามงวดติด
ทีละตัวพืดๆเลย
อ้าวตัดอีกแล้ว
ตัดอีกแล้ว
อืม
ห้า
ที่ที่หายที่
ที่สี่นะครับ
ห้าเจ็ด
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 อ่า
อ่าใจเย็น
ห้า
ได้ทุกคนได้ทุกคน
ๆอ่าสิยกอะบ้างเขา
ใจเย็นๆเดี๋ยวให้แม่ยกให้
ได้ตอนเขียนวะ
จะได้ก้อนเถียนเลย
ได้ตอนเขียนวะ
ห้า
ก็อยากเห็นอยู่เลย
ห้าหนึ่ง
หืม
ห้าเจ็ดห้าหนึ่ง ห้า
เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่
วงกลมเลยไหม
วงกลมแล้ววงกลมแล้ว
วงกลมมาเลย อ่าคุณแม่เขียนให้อ่าดูแม่ถือไว้
อ้าวหันมา
อ่ะ
อ่านี่ครับ
มาแล้วครับ
นี่ครับปล่อยแล้วชุดเต็ม
ห้าเจ็ด
แม่ครูรัตดาครับสองเจ็ด
ประเทศถอยเอาทั้งนอกมันจะเข้ามันหงำเกินมามันหงำ
ห้า เจ็ดห้าหนึ่งครับจากคุณแม่รัตดา
ห้าเจ็ดห้าหนึ่ง
อำเภอห้วยลาดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
แคบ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 
หลังจากเสร็จพิธี
ช่วงที่แม่ครูยกมือ
ยก ตัวเลขเสร็จ
เราก็
เราก็จะเป็นพิธีมอบ
พูดคำว่าห้าหนึ่งกับ
นะครับ เครื่องบรรณาการหลายๆอย่าง
ห้าเจ็ด นะครับก็ตรงตามที่เราคิดไว้นะครับท่านผู้ชม
บ่ว่าจะเป็นตู้เย็นพัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้า
ห้าเจ็ดห้าหนึ่ง
นะครับจาก เอฟ ซี พี่น้องทั้งหลาย
ช้าๆครับคุณแม่ครับเออตรงนี้
อาหมุนอ้อมๆไปครับ
และก็เงินอีก หนึ่งหมื่น บาท เพื่อให้ได้ซื้อของให้กับคุณตาคุณยาย
อาหมุนรอบไปเลยครับ
เชิญอาจารย์
ผู้ที่อยู่บ้านหลังนี้เนาะ
ไม่ปล่อยไม่มีปล่อยสามตัวหรอ สามตัววันที่สิบห้า อ๋อเหรอ ประมาณ
เดี๋ยวมอบของเสร็จ ใครอยากได้เทวดาเทวดาเล่นแป้งนะครับจะเจิมลักษณะแบบนี้นะครับ
น่าจะมีความคืบหน้าว่าโค้งสุดท้ายจะมีไหม
นะ เมตตา
ครับ เอฟ ซี
โมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะอินดูคนทั้งหลาย
แชร์กันไปแชร์กันไปนะครับสาธุสาธุเด้อ
เห็นหน้าลูกศิษย์กูให้รักลูกศิษย์กูดังลูกในอุทรนอนข้าวณชาลิติ นะครับจะเจิมลักษณะแบบนี้อันดับแรก ไปแล้วดับสองได้อีกรอสักพักให้มอบทีวีก่อน นะครับให้มอบตู้เย็นก่อนแล้วท่านเข้าแถวมา
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ